ฝั่งนี้ก็ประชากรเยอะนะ ดูจากบ้านเรือน
Mm.
เอาตรงๆเลยนะไม่เคยมาดูนะ ไม่เคยผ่านมานะ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ที่นี่อ่ะ ไม่มีความจำเป็นที่จะอยากรู้อยากเห็นไง วันนี้อยากรู้อยากเห็นก็เลยพากันขับรถ มาดูซะหน่อย
Ja.
บ้านเรือนฝั่งนี้ค่อนข้างจะเก่านะ ไม่เหมือนฝั่งแถบบ้านป้า บ้านหลังใหม่ๆทั้งนั้นเลย อันนี้น่าจะเป็นประชากรท้องถิ่นก่อนนะ <laughs> ต้นไม้ก็สวยๆนะ โอ้ย เขามีโรงเรียนอยู่หน้าบ้านป้าด้วยนะ ชื่อว่าโรงเรียน นูลฮาแกสกูละ
Ja, Nordhagen.
นูลฮาเกนสกูสกูสกูละโอ้ย
Ja.
นูลฮาเกนสกูละ ปาดฝ่าจะพูดได้
Where are we now?
ก็ บ้านคนก็เยอะนะ ฝั่งฝามือของป้าก็มีน้ำนะ ฝั่งเนี่ย ตรงเนี้ย แต่ว่า โอ้ย น้ำก็ยังเป็นน้ำแข็งอยู่ สัญลักษณ์แบบนี้คืออะไรเนี่ย <laughs> สัญลักษณ์เหมือนกับเชิดหรือว่า โบสถ์แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ นี่อีกเมืองหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าอาเดบลัสกไรฟอส ไหนคันจะอีก เดีย
Nei, nå tror jeg vi er ute av det, altså. Men det er vel Våler kommune, kanskje?
ก็คือว่าไม่น่าจะใช่เมืองบรัสเกไรฟอสแล้วล่ะ แต่ว่าเป็นเทศบาลของโวเรนเหมือนเดิมเหมือนกัน ต้องหาที่กลับรถแล้ว มาได้ประมาณป้ากับลุงขับมาประมาณสัก5 นาทีได้นะ เส้นนี้นะ วันนี้สำรวจเส้นทางอย่างเดียวนะ แล้วค่อยกลับไปทำงานที่บ้านต่อ ยังไม่เสร็จ <laughs> ยังไม่เสร็จ ลุงบอกว่าทำงานอย่างเดียวเหนื่อย เดี๋ยวไปดู พื้นที่หน่อยสิ ฝั่งนี้จะเป็นภูเขานะเพื่อนๆนะ น่าจะเป็นถนนเชื่อมระหว่างเมืองนะ เดี๋ยวรถกลับแล้ว
Men ja, det er jo en gård eller noe sånt.
ลุงบอกว่าเราอยู่ที่บ้านนอกก็จะประมาณนี้แหละแกบอก <laughs> ไม่เหมือนอยู่ในเมืองมีแต่ตึกแกบอก ขับได้แค่60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ถนนไม่ค่อยดีนะ สังเกตจากกล้องป้านะ กระโดดเป็นกบเป็นเขียดเลย ก็ดูดีนะ แต่ว่ามันเป็นคลื่นอะ โอเคนะคะ พาดูรอบรอบที่อยู่ของป้านี่แหละ เดี๋ยว ต่อไปจะไปเส้นที่จะไปเทศบาลเมืองโวรุน โวเรน
Hæ?
<laughs> ยายซอโวรุน ตายแล้วพูดผิด
Ja, vårrull, ja.
ถ้าโวรุนนั่นก็คือปอเปี๊ยะ
Det kan hende de lager vårrull her også.
<laughs> พูดผิดโวเรนเทศบาลเมืองโวเรน โอ้ย ไปแล้วป่าแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
<laughs>